เพื่อนจะดีเพื่อนจะเลวเพื่อนจะชั่วเราต้องเก็บไว้ในใจไม่ควรออกมาตีแผ่ไม่ว่าคุณต้นอ้อจะเลวหรือไม่เลว เราก็ต้องเก็บความลับนั้นไว้ในฐานะที่เป็นเพื่อนเขาเรียกว่ากัลยาณมิตร
ทนายธรรมราชค่ะโผล่แซะทนายอนันต์ชัยนะคะสอนว่ากัลยาณมิตรคือเพื่อนที่ช่วยปกปิดความชั่วให้เราได้มันใช่เหรอเอามาจากพระไตรปิฎกเล่มไหนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทนายอนันต์ชัยค่ะเพิ่งจะออกมาให้กำลังใจคุณต้นอ้อนะคะแล้วก็บอกให้ออกมายอมรับกับสังคมค่ะในสิ่งที่ตัวเองทำผิดพร้อมกับบอกว่าเรื่องการแฉเพื่อนเนี่ยถ้าเป็นตนตนไม่ทำนะคะเพื่อนจะดีจะชั่วเนี่ยเราเก็บไว้ในใจไม่ควรเอาออกมาตีแผ่นะคะเพราะเป็นเพื่อนกันต้องปรึกษาหารือกันนะคะเวลาที่เพื่อนเดือดร้อนเราก็ควรที่จะต้องรักษาความลับของเพื่อนเรียกได้ว่าเมื่อมีโอกาสให้ซัดกลับค่ะก็ไม่แผ่วเลยจริงๆนะคะสำหรับทนายธรรมราชค่ะทนายความทางฝั่งของครอบครัวเชื่อมจิตนะคะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีเลยค่ะว่ากำลังมีปัญหานะคะข้อพิพาทกันกับหลายฝ่ายทั้งคุณหนุ่มกรรชัยทั้งกลุ่มอเวนเจอร์ค่ะที่นำทีมโดยทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมผู้ซึ่งที่ชักชวนคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะและอีกหลายๆคนนะคะมาร่วมผนึกกำลังล้างบางเชื่อมจิตและที่ผ่านมานะคะทั้งสองฝ่ายก็มีการฟาดกันไปฟาดกันมาแบบดุเดือดเลยทีเดียวด้วยข้อเท็จจริงแล้วก็เหตุผลต่างๆในมุมของตัวเองนะคะหลังจากที่เกิดดราม่าเช้าของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะที่ถูกเพื่อนรักอย่างคุณปุ๊กกี้ชญาภานะคะหรือว่านายแม่ปุ๊กกี้อดีตประธานที่ปรึกษามูลนิธิเป็นหนึ่งค่ะออกมาแฉยับนะคะหลอกชวนซื้อวุฒิปลอมนะคะรวมไปถึงตำแหน่งทางการเมืองด้วยแล้วก็มีการฟอกเงินจนเรื่องนี้นะคะถูกตีแผ่ออกเป็นวงกว้างค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศทำให้ทางด้านของทนายธรรมราชค่ะทนายความทางฝั่งของเชื่อมจิตนะคะที่ทางคุณต้นอ้อเนี่ยเป็นคู่พิพาทแล้วก็มีปัญหาฟ้องร้องกันอยู่ออกมาเคลื่อนไหวแซะแรงค่ะตั้งแต่นั้นมาเลยนะคะแถมยังผสมโรงนะคะช่วยแฉเพิ่มอีกค่ะทั้งเมื่อไม่นานมานี้นะคะทนายธรรมราชยังพูดชัดเจนอีกนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเข้าทางเต็มบาทาเลยทีเดียวคล้ายกับจะประกาศว่ารอเอาคืนอยู่แล้วค่ะขณะที่เรื่องราวดราม่าเดือดของคุณต้นอ้อที่เป็นกระแสนั้นสังคมค่ะก็มองเป็น2ด้านนะคะทั้งในเรื่องที่คุณต้นอ้อถูกแฉนะคะถ้าเป็นเรื่องจริงคือสิ่งที่ทำไปเนี่ยทำให้ผิดหวังมากๆนะคะเนื่องจากเธอเป็นจิตอาสาออกหน้าช่วยเหลือคนค่ะแล้วก็ทวงคืนความยุติธรรมให้เหยื่อด้วยขั้นตอนทางกฎหมายนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเธอกลับมาถูกแฉว่าเป็นคนที่เบื้องหลังนะคะทำผิดกฎหมายเสียเองและอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่มีคนวิจารณ์หนักไม่แพ้กันนะคะก็คือในเรื่องของการเป็นเพื่อนแน่นอนว่าทางด้านของคุณปุ๊กกี้นะคะโดนกระแสนี้เข้าไปเต็มๆและถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าตัวจะออกมาเผยนะคะถึงเหตุผลที่ออกมาแฉค่ะว่าเธอโดนทำร้ายก่อนจนทนไม่ไหวและเรื่องที่คุณต้นอ้อทำนั้นนะคะก็ไม่ใช่เรื่องเล็กด้วยแต่ว่าเป็นปัญหาระดับชาติแต่คนก็ยังด่าอยู่ดีค่ะว่าสิ่งที่เธอทำนั้นคือการหักหลังคือการหักเหลี่ยมโหดเพื่อนตัวเองชัดๆผนวกกับการที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณปุ๊กกี้ค่ะเคยออกมาพูดคุยกับคุณปุ้ยรสรินแบบ exclusive ในไลฟ์นะคะโดยช่วงหนึ่งมีการเปิดเผยถึงหนึ่งในเหตุผลค่ะที่เป็นชนวนให้ออกมาแฉเรื่องนี้เพราะว่าถูกคุณต้นอ้อนะคะกันซีนมีการโทรไปหาคุณปิ่นเลอลักษณ์บอกให้ตนเนี่ยหยุดพูดเรื่องเคสของคุณปิ่นเนื่องจากว่าในตอนนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นกระแสมากๆนะคะอีกทั้งยังบอกอีกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยก็โดนบล็อกในเรื่องเชื่อมจิตไปแล้วครั้งหนึ่งนี่ยังจะมาบล็อกเรื่องของคุณปิ่นอีกทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณปิ่นก็ได้มีการติดต่อคุณต้นอ้อไปก่อนแล้วแต่กลับถูกเมินนะคะยอมรับเลยว่าเป็นเพราะว่าปัญหาส่วนตัวล้วนๆที่ออกมาแต่ว่าในส่วนที่เขาทำผิดเขาก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเขาทำผิดจริงๆ
แล้วซึ่งพี่ปิ่นเนี่ยเคยส่งเคสไปให้ต้นอ้อแล้วแต่ต้นอ้อก็เฉยซึ่งเขาเนี่ยมีความทุกข์ใจมากเขาก็เลยส่งมาให้พี่พี่บอกพี่ปิ่นมีอะไรให้ช่วยไหมเดี๋ยวกี้จะไปช่วย กี้พี่ปิ่นไม่ต้องเอาอะไรมาให้กี้นะกี้ไม่เอาแต่กี้อยากช่วยพี่อยากไปเป็นกำลังใจพอเราไปนั่งคุยกันตรงนั้นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกี้จะถามโน่นนี่นั่นเราก็คุยกันนะคะว่าพี่ทุกข์ใจเรื่องอะไรเขาก็เล่าก็ตามคลิปของพี่ปิ่น แต่พอคลิปนี้มันเป็นไวรัลขึ้นมาของพี่ก็เป็นไวรัลขึ้นมาเขาก็เลยบอกว่าอย่าให้พี่ปิ่นเนี่ยอย่าให้พี่เนี่ยพูดเรื่องนี้
อืม
พี่ปิ่นก็เลยเขาเนี่ยมีวิจารณญาณของเขาอยู่แล้วว่าเขาเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ เขาก็ไม่ได้บอกพี่แต่พอมาสั่งกับพี่ทนายอีกคนนึงว่าอย่าให้ปุ๊กกี้พูดเรื่องนี้พี่ต้องไปบอกพี่ปิ่นว่าให้ปุ๊กกี้หยุดพูดเรื่องนี้
อืม
พอพี่ทนายเนี่ยเห็นหลักฐานที่พี่ที่คลิปที่พี่ที่เขาพูดถึงอะค่ะ ที่ช่องข่าวดังๆเอาไปออกอะทนายเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรนี่ครับก็เป็นประโยชน์ดีนี่ครับก็ชี้แจงชัดเจนดีนี่ครับอ้าวแล้วทำไมต้อง ให้ลบคลิปล่ะครับผมก็นับถือ เขาเรียกว่าเคารพในการตัดสินใจของพี่ปิ่นนะครับเพราะว่าพี่ปิ่นบอกแล้วว่าไม่มีอะไรแล้วเป็นประโยชน์ต่อพี่ปิ่น เราก็เลยตอนนั้นเรารู้สึกเสียใจนะเรารู้สึกเสียใจว่าเรารู้สึกที่เรารู้มาแล้วว่าเขาไปบล็อกเราเรื่องเชื่อมจิตแล้วเขามาบล็อกเรากับพี่ปิ่นอีกทำไมซึ่งพี่กับพี่ปิ่นคุยกันมาตลอดค่ะไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วพี่กับพี่ปิ่นเนี่ยคือมีพันธสัมพันธ์ดีกันมาตลอดก็คือให้กำลังใจกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในแม่อันนี้ฟังดูจากคอมเมนต์แล้วก็เอามาถามนะถามตรงไปตรงมานะคะ มีคนตั้งคำถามว่าอย่างนี้นี่คือที่ออกมาเปิดโปงเนี่ยเปิดเผยไม่ใช่คำว่าแฉนะดูแล้วเป็นเรื่องสาเหตุจากเรื่องส่วนตัวล้วนๆเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะชัดเจนค่ะนี่เป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆค่ะที่ออกมาแต่ในสิ่งที่เขากระทำผิดเนี่ยมันเป็นเรื่องระดับชาติที่เขาจะต้องรับผิดชอบในตรงนี้ว่าเขาทำมาจริงๆ
ซึ่งต่อมาค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมค่ะทนายอนันต์ชัยนะคะได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเรื่องคุณต้นอ้อค่ะโดยแจ้งชัดเจนนะคะว่าไม่ได้เป็นทนายความให้กับคุณต้นอ้อเกี่ยวกับคดีนี้แต่อย่างใดนะคะส่วนในเรื่องที่เกี่ยวกับลัทธิเชื่อมจิตนะคะคุณต้นอ้อเนี่ยเป็นคนทำมาก่อนตั้งแต่เดือนธันวาคมนะคะก็เลยได้ชวนให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มอเวนเจอร์เพราะว่าเขาเป็นคนทำมาก่อนหน้าตนเพื่อให้สิ่งที่ขาดหายไปเนี่ยมันสมบูรณ์โดยเฉพาะในเรื่องของที่ดินนะคะที่เชื่อมจิตเนี่ยสอนธรรมะและต้นอ้อบอกว่าได้มีการเรียรายเงินนะคะแล้วก็ไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมก็เลยเชิญเข้ามาอยู่ในทีมเพื่อผนึกกำลังให้เข้มแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้นอ้อทำอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของต้นอ้อแต่สิ่งที่เราทำด้วยกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของอเวนเจอร์ที่ช่วยกันสิ่งที่ต้นอ้อจะทำตนไม่รู้แหละก็ไม่สามารถที่จะไปดำเนินการอะไรได้แต่ถามว่ามาปรึกษาไหมต้นอ้อก็มาปรึกษาเพราะว่าเราเป็นมิตรสหายกันไม่เพียงเท่านั้นนะคะทนายอนันต์ชัยก็ยังได้พูดถึงเรื่องที่คุณต้นอ้อโดนเพื่อนรักแฉอีกนะคะโดยทนายอนันต์ชัยนะคะได้บอกว่าบอกกับคุณต้นอ้อนะคะว่าให้แก้ไขในส่วนนั้นอะไรที่เราทำผิดไปเนี่ยเราก็ออกมาโทษสังคมเสียแล้วก็เดินหน้าใหม่ สิ่งที่เราทำผิดพลาดไปเราขอโทษสังคมสังคมเขาจะให้อภัยเพราะฉะนั้นต้นอ้อต้องเดินหน้าต่อทำเพื่อสังคมต่อไปสิ่งที่คุณทำมันดีอยู่แล้วการก่อตั้งมูลนิธิมันไม่ใช่เรื่องง่ายให้สังคมมองด้วยว่าเขาทำความดีเพื่อสังคมที่เขาช่วยเด็กและสตรีโดยเฉพาะเวลานี้เขากำลังช่วยพระพุทธศาสนาตนก็อยากจะให้กำลังใจว่าให้สู้ต่อไปอย่าถอยแต่สิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเขาก็ต้องแก้ไขด้วยสติและปัญญาส่วนเรื่องที่คุณต้นอ้อโดนเพื่อนรักออกมาแฉส่วนตัวมองว่าคำว่าเพื่อนมันสำคัญเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าคนอื่นออกมาเปิดเผยตนไม่สนใจหรอกแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเพื่อนเอามาเปิดเผยถ้าเป็นตนตนไม่ทำตนถือว่าเพื่อนคือมิตรสหายที่เราไว้วางใจเพื่อนจะดีเพื่อนจะเลวหรือว่าเพื่อนจะชั่วเนี่ยเราต้องเก็บไว้ในใจไม่ควรเอาออกมาตีแผ่เพราะว่าเป็นเพื่อนกันก็ต้องปรึกษาหารือกันเวลาที่เพื่อนเดือดร้อนลำบากเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเพื่อนกันเราก็ควรที่จะรักษาความลับของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนจะเลวหรือว่าไม่เลวพร้อมกับได้ให้ข้อคิดค่ะเกี่ยวกับเรื่องการคบเพื่อนนะคะฝากเอาไว้ว่ามิตรมีอยู่3อย่างค่ะคือ1บาปมิตรนะคะมิตรที่คบไม่ได้มิตรที่หักหลังคนอื่นส่วนกัลยาณมิตรคือมิตรที่พึ่งพาอาศัยส่วนพันธมิตรคือมิตรที่เฮฮาปาร์ตี้นี่ก็คบไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราควรคบมิตรแบบไหนตนก็บอกต้นอ้อว่าให้เลือกเอา
คือในส่วนของผมเองนี่นะ ผมคิดว่าคำว่าเพื่อนเนี่ยสำคัญ เพื่อนสำคัญเพราะนั้นเนี่ย เรื่องนี้ถ้าคนอื่นออกมาเปิดเผยผมไม่สนใจหรอกแต่เอาเพื่อนเปิดเผยเนี่ยผมถือว่า ในสายตาผมนะเป็นผมผมไม่ทำ ผมถือว่า เพื่อนคือมิตรสหายที่เราไว้วางใจ เพื่อนจะดีเพื่อนจะเลวเพื่อนจะชั่ว เราต้องเก็บไว้ในใจ นะครับไม่ควรออกมาตีแผ่เพราะว่าสิ่งที่เวลาเพื่อนเดือดร้อนเพื่อนลำบากก็ต้องปรึกษาหารือเป็นเพื่อนเหมือนกับผัวเมียกันแหละครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราก็ต้องรักษาความลับของเพื่อน ไม่ควรเอามาเปิดเผยไม่ว่าคุณต้นอ้อจะเลวหรือไม่เลว เราก็ต้องเก็บความลับนั้นไว้ในฐานะที่เป็นเพื่อนด้วยเหตุนี้แหละครับเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรมิตรมี3อย่าง บาปมิตรก็คือมิตรที่คบไม่ได้มิตรที่หักหลังคนอื่นนะส่วนกัลยาณมิตรมิตรที่พึ่งพาอาศัยอีกอย่างหนึ่งก็คือพันธมิตรมิตรที่ เฮฮาปาร์ตี้ ปูเฮไปไหนไปหานี่ก็คบไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น เราควร คบมิตรแบบไหน บาปมิตร กัลยาณมิตรหรือพันธมิตรก็เลือกเอาเองแต่ผมก็บอกคุณต้นอ้อว่า ก็เลือกเอาดูนะครับ3อย่างเนี้ยอย่างที่ท่านว.วชิรเมธีพูด
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทางด้านของคุณปุ๊กกี้นะคะก็ไม่ทนค่ะมีการออกมาเคลื่อนไหวสวนกับเดือดเหมือนกันนะคะโดยการโพสต์ค่ะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนมาดีค่ะคำถามรักเพื่อนต้องปกปิดความผิดเพื่อนเหรอคะรักเพื่อนต้องร่วมกันกระทำผิดใช่ไหมรักเพื่อนต้องร่วมกันหลอกลวงคนอื่นเหรอคะสวยสิคะเอียงคอถามแล้วจะสอนลูกยังไงการศึกษาสำคัญรากฐานความมั่นคงการทุจริตอะไรก็ตามผิดหมดไม่มีผิดมากผิดน้อยผิดก็คือผิดรักเพื่อนต้องปกปิดแล้วก็ให้กระทำไปเรื่อยๆใช่ไหมเตือนร้อยรอบก็ไม่ฟังสอนลูกต่อหน้าอย่าทำแบบนี้อย่าทำกับคนที่รักและหวังดีค่ะตีแผ่ความจริงไม่อิงเรื่องส่วนตัว ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เองค่ะ ทางด้านของทนายธรรมราชนะคะ ที่รอจังหวะขยี้อยู่แล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวค่ะ ผสมโรงกับเขาไปด้วย โดยได้โพสต์นะคะว่าทนายอนันต์ชัยสอนว่ากัลยาณมิตรคือเพื่อนที่ช่วยปกปิดความชั่วให้เราได้อื้อหือฉ่ำสุดๆ และยังคอมเมนต์อีกนะคะ เป็นการแนบภาพข่าวของทนายอนันต์ชัยค่ะ ขณะที่กำลังพูดนะคะว่าเพื่อนจะดีจะเลวเก็บไว้ในใจ พร้อมกับตั้งคำถามนะคะว่าอื้อหือมันใช่หรอเอามาจากพระไตรปิฎกเล่มไหนหรือครับ ขณะที่ทางด้านของคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะ ก็ได้เข้าไปช่วยกันขยายคำพูดของทนายอนันต์ชัยนะคะว่าเขาหมายถึงเพื่อนที่ดีเนี่ยควรเตือนกัน ให้คุยกันหลังบ้านไม่ควรจะเอาออกมาประจานโง่ไม่พักเลยนะทนวยนี่ทนวยคงไม่เคยมีเพื่อนดีๆเลยอะดิและอีกคอมเมนต์ค่ะที่มีการเข้ามาแซะจนเจ้าตัวต้องโต้กลับเลยทันทีนะคะหลังจากมีคนมาจี้ค่ะ ให้ไปคุยในโหนกระแสนะคะ ซึ่งทนายธรรมราชค่ะตอบกลับไปว่าถ้าไปโหนมินิคูเปอร์เนี่ยอาจจะไปค่ะ
ผมไม่ไปรายการโหนกระแส รายการโหนกระแสผมไม่ไปหรอกครับ แต่ถ้ามีรายการโหนกระป๋องขึ้นมาเมื่อไหร่หรือว่าโหนมินิคูเปอร์ขึ้นมาเมื่อไหร่ผมอาจจะไปก็ได้นะ
แหมก็เรียกได้ว่าทีใครทีมันค่ะ พอมีโอกาสนี้ก็ขยี้ไม่พักเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งในส่วนของคดีเชื่อมจิตค่ะ และในเรื่องการหลอกขายซื้อวุฒินะคะ และตำแหน่งนั่งทำงานในรัฐสภาของคุณต้นอ้อที่ถูกเพื่อนออกมาแฉนะคะ คงต้องรอพิสูจน์กันต่อไปค่ะท่านผู้ชม ตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ